สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะมาชวนเพื่อนๆทำ กาแฟนะคะ กาแฟม้อคค่าแก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมี นมข้นหวาน สี่สิบห้ามิลลิลิตร นมข้นจืด สี่สิบห้ามิลลิลิตร ผสมไว้ในถ้วยนี้แล้วนะคะ อันนี้เป็นครีมเทียม ครีมเทียม สอง ช้อนชานะคะ ผงกาแฟ ผงกาแฟ สอง ช้อนชานะคะ ตามด้วยผงโกโก้นะคะ หนึ่ง ช้อนชาค่ะ เราจะใช้น้ำร้อนขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะวันนี้ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราก็จะใส่น้ำร้อนลงไปในถ้วย หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ต่อมาเราก็จะใส่ผงกาแฟลงไปนะคะ ผงกาแฟตามด้วย ผงโกโก้ สุดท้ายก็จะเป็นผงครีมเทียมนะคะ ส่วนผสมนี้ทั้งหมดนะคะ เราได้เตรียมไว้แล้วนะคะ เราก็จะใช้ช้อนคน ให้ส่วนผสมเข้ากันทั้งหมดนะคะ ค่ะหลังจากส่วนผสมของเราละลายแล้วนะคะ เราก็ จะเทนมผสมลงไปเพิ่มนะคะ นมข้นหวานกับนมข้นจืดอย่างละ สี่สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ เราก็จะใช้ช้อนคนอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากัน ค่ะเราก็ได้แล้วนะคะ น้ำกาแฟม้อคค่าแก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมน้ำแข็งเพื่อจัดเสิร์ฟนะคะ ค่ะเราก็ได้น้ำแข็งแก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์มาแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเทน้ำกาแฟใส่ลงไปในถ้วยนะคะ สูตรนี้ถ้าทานเปล่าๆก็จะเข้มข้นนะคะ เดี๋ยวเราต้องต้องเพิ่มน้ำแข็งนิดนึงค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ กาแฟม้อคค่าแก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ